เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเล่าร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเล่าร้ายเพื่อประชา
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผู้ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผู้ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและพ้องพานให้เข็ดขลาบ เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เกียรติขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้นเราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเล่าร้ายเพื่อประชา
ข้าราชการตำรวจทั้งหมดกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูล ขอกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตน ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า จักจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า จักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์ และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้า จักปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้า จักยึดมั่นอยู่ในวินัย และรักษาไว้ ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้า จักเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และจักปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด ผมขอส่งความปรารถนาดีไปยังข้าราชการตำรวจทุกท่านด้วยความจริงใจวันตำรวจเป็นวันแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทั้งนายควรระลึกถึงภารกิจหน้าที่อันยิ่งใหญ่และทรงเกียรติขอให้ภูมิใจในเกียรติยศ ศักดิ์ศรีและภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย